สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องไปไหว้พระ Channel วันนี้ผมเดินทางมาที่จังหวัดยโสธร เมื่อมาถึงในช่วงเช้า วันนี้ผมก็เลยเดินทางมาสักการะกราบไหว้พระธาตุนะครับของพระอานนท์นะครับที่วัดมหาธาตุจังหวัดยโสธร ซึ่งวัดมหาธาตุแห่งนี้เป็นวัดที่มีดั้งเดิมมาตั้งแต่โบราณและเป็นวัดคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดยโสธรครับ ภายในเนี่ยก็ยังมีหอไตรนะครับที่มีความสวยงดงามและสมบูรณ์แห่งหนึ่งของภาคอีสานเลย เป็นหอไตรที่บรรจุพระไตรปิฎกและคัมภีร์โบราณต่างๆเอาไว้นะ อยู่ในท่ามกลางสระบัวครับ ซึ่งมีเป็นศิลปะนะครับ ศิลปกรรมแบบร้านช้าง แล้วก็เป็นศิลปกรรมแบบพื้นบ้านของจังหวัดยโสธร ซึ่งมีลวดลายต่างๆ ลายประดับต่างๆ ทำได้สวยงามครับ ซึ่งวัดมหาธาตุแห่งนี้นะครับ มีโบราณวัตถุที่สำคัญก็คือพระแก้วหยดน้ำค้าง เป็นพระพุทธรูปบูชาประจำเมืองที่มีขนาดที่เล็กที่สุดในประเทศไทย และที่สำคัญคือเจดีย์ที่บรรจุพระอัฐิธาตุของพระอานนท์ และก็เป็นเจดีย์แห่งเดียวในประเทศไทยเท่านั้นนะครับ ที่บรรจุพระธาตุของพระอานนท์เอาไว้ แล้วก็อย่างที่ผมบอกไปหอไตรกลางน้ำเนี่ยมีศิลปะที่งดงามอย่างมากๆเลย ถ้าเกิดใครมีโอกาสได้มาเที่ยวที่จังหวัดยโสธร ผมแนะนำว่าควรมากราบไหว้สักครั้งหนึ่งครับ พระธาตุนะครับจะอยู่ในบริเวณเดียวกับที่เป็นพระอุโบสถนะครับ หรือโบสถ์ของวัดมหาธาตุแห่งนี้ โบสถ์จะอยู่ด้านหลังพระเจดีย์ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปนมัสการกราบไหว้พระประธานกันในพระอุโบสถนะครับด้วยครับ วันนี้บรรยากาศสวยงามมากๆเลยมาถึงท้องฟ้าเคลียร์พระอาทิตย์สวยงามและช่วงนี้อากาศก็ยังไม่ค่อยร้อนนะ อากาศยังเย็นๆอยู่ประมาณ ยี่สิบ องศา ยี่สิบสอง องศาเนี่ยเรียกว่าในตอนเช้าเนี่ยอากาศดีมากเลยครับ ถ้าเกิดใครมาเที่ยวช่วงนี้ผมก็แนะนำมานะมาช่วงเช้าๆ คนไม่ค่อยเยอะครับ สามารถกราบไหว้นั่งทำสมาธิเนี่ยได้อย่างสบายๆเลยครับ อันนี้คือพระธาตุพระอานนท์นะ ซึ่งเป็นพระธาตุที่บรรจุอัฐิธาตุของพระอานนท์แห่งเดียวในประเทศไทยนะ คุณต้องมาที่จังหวัดยโสธรที่นี่เท่านั้นนะครับ ถึงจะได้นมัสการและกราบไหว้องค์พระธาตุของพระอานนท์ครับ พระอานนท์นะครับ ซึ่งเป็นพระอัครสาวกของพระพุทธเจ้านั่นเอง พระประธานของพระอุโบสถที่วัดมหาธาตุยโสธรนะครับ ก็คือพระพุทธโลกนาถมหาธาตุยโสธรเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยนะครับ ที่เก่าแก่ และเป็นองค์ที่สำคัญของวัดเลยเป็นองค์ที่ประดิษฐานมาตั้งแต่ครั้งที่ยังโบสถ์ยังเป็นสิมนะครับ อยู่หลังเก่าเลย แล้วก็ตอนที่สร้างโบสถ์ขึ้นมาใหม่ก็มีการอัญเชิญท่านกลับมาไว้ที่เดิมครับ เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยนะครับ นั่งขัดสมาธิราบนะครับ อยู่บนฐาน สูงนะครับ และภายในโบสถ์เนี่ยก็ยังมีวาดจิตรกรรมฝาผนังเกี่ยวกับ ประวัติของท่านพระพุทธเจ้าด้วยนะครับ มีความสวยงามอย่างมากๆเลยดูด้านบนเพดานนะครับ มีการวาดลวดลายประจำยามต่างๆ ประดับโคมไฟต่างๆ สวยงามครับ อย่างที่ผมบอกไปเวลาที่เรามาช่วงเช้าเนี่ย คนไม่ค่อยเยอะนะครับ เราสามารถมานั่งสมาธิสวดมนต์ทำสมาธิได้อย่างสบายๆเลยที่วัดมหาธาตุจังหวัดยโสธรแห่งนี้ครับ ส่วนกู่นะครับที่ดูเหมือนพระธาตุองค์เล็กๆนะครับ ที่อยู่ด้านหน้าของพระธาตุพระอานนท์เนี่ยทางนี้นะครับ เราก็จะเรียกกันว่ากู่นะครับ ซึ่งกู่เนี่ยจะเป็นที่บรรจุ อัฐิของพระวิชัยราชสุริยะวงศ์ขัตติยราชครับ ออกเดินทางจากวัดมหาธาตุยโสธรมาไม่ไกลเรามากันที่วัดศรีธรรมาราม เพื่อมากราบไหว้หลวงตาพลวงกันครับ หลวงตาพลวงนะครับ ท่านเป็นครูบาอาจารย์ที่ชาวเมืองจังหวัดยโสธรและพุทธศาสนิกชนทั่วไปเนี่ยให้ความเคารพศรัทธาเป็นอย่างมาก ด้วยการปฏิบัติที่เคร่งครัด ด้วยกิจวัตรปฏิบัติที่มั่นคง ด้วยจริยะ มารยาทที่งดงามประกอบกับบุคลิกที่มองดูแล้วน่าเคารพเลื่อมใสนะครับ และท่านเองเนี่ยบวชร่วมรุ่นนะครับกับท่านหลวงปู่มั่นภูริทัตโตแห่งวัดหนองป่าฝือจังหวัดสกลนครด้วยนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยท่านและหลวงปู่มั่นเนี่ยได้ไปฝากตัวนะครับ เป็นลูกศิษย์พระอาจารย์ฟั่นอาจารโรที่วัดป่าภูมิธรพิทักษ์นะครับ ท่านก็ได้เดินธุดงค์เนี่ยไปตามป่าตามอะไรนะครับ ปลีกวิเวกเพื่อศึกษาธรรมะเนี่ยอยู่ในป่าในเขาเนี่ยยาวนานถึง เก้า ปี แล้วก็ได้กลับมาที่จังหวัดยโสธรและได้มาประจำวัดอยู่ที่วัด หลังจากที่ท่านได้ไปธุดงค์ปฏิบัติธรรมมาเรียบร้อยแล้วก็เดินทางกลับมาที่จังหวัดยโสธรแห่งนี้ และไปจำวัดอยู่ที่วัดศรีฐานใน แล้วหลังจากนั้นเนี่ยท่านก็ได้เป็นเจ้าอาวาสของวัดศรีฐานใน แต่ต่อมาเนี่ยที่วัดศรีธรรมารามแห่งนี้ขาดเจ้าอาวาสครับ ชาวบ้านก็เลยไปนิมนต์ท่านเนี่ยให้มาเป็นเจ้าอาวาสที่วัดศรีธรรมารามแห่งนี้ และท่านก็ได้เข้ามาทำนุบำรุงปรับปรุงวัดศรีธรรมาราม ซึ่งเป็นวัดที่ติดกับริมน้ำชีเลย ซึ่งมี อยู่ตรงโค้งโค้งน้ำพอดี ซึ่งมีบรรยากาศนะครับ แล้วก็มีทิวทัศน์ที่สวยงามหลังจากนั้นท่านก็มาปฏิบัติธรรมต่างๆนะครับ ทำนุบำรุงนะครับ ปรับปรุงซ่อมเสนาอาสนะอะไรต่างๆ ภายในวัดจนสวยงามอย่างที่เราได้เห็นในทุกวันนี้นะครับ ชาวบ้านต่างขนานนามท่านว่าเทพเจ้าแห่งลุ่มน้ำชีครับ ด้วยข้อวัดปฏิบัติต่างๆ การปฏิบัติตัวของท่านต่างๆ ความเคร่งในการปฏิบัติธรรม การสั่งสอนญาติโยมลูกหลานต่างๆนะครับ จึงไม่แปลกเลยนะครับที่ท่านจะถูกเรียกว่าเป็นเทพเจ้าแห่งลุ่มน้ำชีครับ หมุดหมายต่อมานะครับ เรามากันที่พิพิธภัณฑ์พญาคันคากนะครับ คันคากเนี่ยก็คือคางคกนั่นเองนะครับ ซึ่งชาวอีสานเนี่ยเขามีความเชื่อว่าคางคกเนี่ยเป็นสัตว์ที่แสดงถึงความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาติ และยังเป็นตำนานเกี่ยวกับเรื่องของบุญบั้งไฟที่มีมาตั้งแต่โบราณกาลแล้วครับ ซึ่ง พิพิธภัณฑ์พญาคันคากเนี่ย มีความสูงนะครับ สิบเก้า เมตร หรือประมาณตึก ห้า ชั้นนั่นเอง ซึ่งด้านบนเนี่ยตรงปากนะครับของพญาคันคากเนี่ยจะเป็นจุดชมวิวนะครับ ซึ่งเราจะสามารถมองเห็นวิวของจังหวัดยโสธรเนี่ยได้กว้างถึง สามร้อยหกสิบ องศา และพญาแล้วก็ที่พิพิธภัณฑ์พญาคันคากแห่งนี้นะครับยังเป็นที่จัดแสดงเรื่องราวนะครับ เกี่ยวกับคางคกอ่ะมากถึง ห้าร้อย สายพันธุ์ทั่วโลกเลยนะครับ รวมถึงเป็นพวกกบเขียดอึ่งอ่างอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับ ที่มีอยู่ในประเทศไทย และยังมีการจัดฉายหนังนะครับ ตำนานประเพณีบุญบั้งไฟในรูปแบบของหนังสี่มิติอีกด้วย แต่ช่วงที่ผมไปเนี่ยเขาปิดนะครับ ซ่อมแซมปิดปรับปรุงเนี่ยยังไม่มีกำหนดผมก็เลยไม่ทราบว่าตอนนี้กลับมาเปิดบริการหรือยังนะครับ ตัวพิพิธภัณฑ์พญาคันคากเนี่ยตั้งอยู่ริมแม่น้ำทวนนะครับ ซึ่งเป็นแม่น้ำสายหนึ่งที่ไหลผ่านจังหวัดยโสธร ซึ่งแม่น้ำสายเนี้ยก็เป็นสายน้ำที่มีความอุดมสมบูรณ์นะครับ และด้านหลังของพญาคันคากมีการปั้นนะครับ ขบวนแห่ บุญบั้งไฟเอาไว้ให้เราด้วยดูด้วยนะครับ ว่ามีลักษณะเป็นแบบไหน และที่สำคัญฝั่งตรงข้ามกับพญาคันคากก็จะมีเป็นพิพิธภัณฑ์พญานาคด้วยนะครับ ซึ่งตัวพิพิธภัณฑ์เนี่ยครับมีการออกแบบแล้วก็ปั้นเป็นรูปพญานาคมีความสวยงามนะครับ อยู่ข้างๆกันเลย แต่วันที่ผมไปเนี่ยไม่สามารถเข้าชมได้เพราะเขามีการปิดปรับปรุงนะ แต่ตอนนี้ไม่แน่ใจว่ากลับมาเปิดหรือยังนะครับ ทั้งพิพิธภัณฑ์ พญาคันคากและพิพิธภัณฑ์พญานาคด้วยก็อยู่ริมแม่น้ำทวนเนี่ยทั้งสองพิพิธภัณฑ์เลยแล้วก็บริเวณนี้ใกล้ๆเคียงกันก็ยังมีพวกร้านค้าร้านอาหารนะเกิดใครมาแถวเนี้ยมาช่วงเย็นๆช่วงเช้าๆเนี่ยบรรยากาศดีมากครับแต่ถ้ามาตอนช่วงเที่ยงเหมือนผมเนี่ยนะก็ค่อนข้างร้อนนิดนึงเห็นไหมครับรายละเอียดต่างๆที่เขามีการปั้นองค์พญานาคเนี่ยมีความสวยงามอย่างมากๆเลย เดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่พระธาตุก่องข้าวน้อยนะซึ่งพระธาตุก่องข้าวน้อยเนี่ยจะออกจากตัวเมืองยโสธรเนี่ยไปประมาณเก้ากิโลเมตรครับซึ่งพระธาตุก่องข้าวน้อยเนี่ยหลายๆคนอาจจะคุ้นชื่อเพราะว่าก็เคยมีตำนานเกี่ยวกับเรื่อง ก่องข้าวน้อยฆ่าแม่ใช่ไหมครับที่เขาเอาไปทำนาทำไร่อ่ะแล้วคราวนี้แม่เอามาส่งข้าวให้ช้าเขาหิวจนโมโหหิวนะครับจนทุบแม่ตัวเองจนตายนะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็เลยสำนึกผิดแล้วก็ได้สร้างพระธาตุก่องข้าวน้อยเนี่ยขึ้นมาแต่ว่ามีอีกตำนานหนึ่งก็มีความเชื่อว่าที่เป็นตำนานจริงๆนะครับพระธาตุก่องข้าวน้อยเนี่ยมีอีกชื่อหนึ่งนะครับเรียกว่าพระธาตุตาดทองนะครับตามประวัติเนี่ยเขาเล่าว่าผู้คนในแถบอำเภอรัตนบุรีเนี่ยทราบข่าวว่ามีการบูรณะพระธาตุพนมจึงพร้อมใจกันรวบรวมวัตถุมงคลสิ่งของมีค่าต่างๆนะครับเพื่อที่จะนำไปบรรจุไว้ที่พระธาตุพนมแต่เมื่อเดินทางมาถึงบ้านตาดทองเนี่ยได้พบกับชาวบ้านสะเดาที่ได้ไปช่วยบูรณะพระธาตุพนมเนี่ยเดินทางกลับมาแล้วเพราะว่าพระธาตุพนมเนี่ยได้ถูกบูรณะจนเสร็จสิ้นแล้วเนี่ยผู้คนเหล่านั้นนะครับทั้งสองชาวบ้านทั้งสองหมู่บ้านเนี่ยจึงได้รวบรวมนะครับเอาพวกสิ่งของต่างๆนะครับที่จะนำไปบรรจุที่พระธาตุพนมเนี่ยมาสร้างเจดีย์แล้วก็บรรจุสิ่งของที่มีค่าต่างๆเนี่ยเอาไว้นะครับที่พระธาตุถาดทองแห่งนี้นะครับหรือพระธาตุก่องข้าวน้อยนั่นเองต่อมานะครับกรมศิลปากรเนี่ยได้เข้ามาบูรณะนะครับแล้วก็ขุดแต่งสถานที่ต่างๆเพื่อทำการบูรณะเนี่ยก็ได้ไปพบกับ ของโบราณเนี่ยมากมายเลยนะครับซึ่งของโบราณบางชิ้นเนี่ยมีอายุมาตั้งแต่ก่อนสมัยมนุษย์ก่อนประวัติศาสตร์ด้วยซ้ำไปแล้วก็ยังมีพวกใบเสมาใบอะไรต่างๆที่มาตั้งแต่สมัยธราวดีแสดงว่าที่เนี่ยเคยเป็นถิ่นฐานที่มีคนน่ะมีผู้คนเนี่ยอาศัยอยู่มาตั้งแต่สมัยโบราณกาลมาแล้วครับ เราก็มาเดินดูรอบๆของนะครับพระธาตุก่องข้าวน้อยกันหรือว่าพระธาตุตาดทองกันครับ ที่เนี่ยผมจะเห็นว่ามีรูปปั้นควายเนี่ยมาวางไว้เต็มเลยนะครับ น่าจะเป็นการแก้บนนะครับเขาที่นี่น่าจะมีการ แก้บนนะครับ ด้วยการนำรูปปั้นควายต่างๆเนี่ยมาถวายนะ ถ้าเกิดขอแล้วเรื่องที่เราขอไปสำเร็จอย่างที่เราต้องการนะครับ ก็เห็นมีวางไว้หลายตัวเลยนะครับ รอบๆองค์พระธาตุก่องข้าวน้อยแห่งนี้ แล้วรอบๆเนี่ยก็ยังมีพวกโบราณวัตถุอย่างที่ผมบอกไปเป็นพวกใบเสมาโบราณอะไรเงี้ยอีกเยอะแยะเลยนะครับ แล้วบริเวณแถวเนี้ยก็มีการแบบตกแต่งสวนทำอะไรเนี่ยกรมศิลปากรเข้ามาทำไว้อย่างดีเลยนะครับ สวยงามครับ ถ้าเกิดมาเที่ยวที่ยโสธรแล้วเป็นอีกจุดหมายหนึ่งนะครับ ที่แนะนำว่า ควรที่จะมาเยี่ยมชมดูนะครับ พระธาตุก่องข้าวน้อยหรือว่าพระธาตุตาดทองครับ จุดหมายสุดท้ายของคลิปนี้นะครับ เราเดินทางกันมาที่บ้านฟ้าหยาดนะครับ ที่จังหวัดยโสธร มาที่วัดหอกลองนะครับ เพื่อมาชมมาลัยข้าวตอกนะครับ มาลัยข้าวตอกเนี่ยเป็นการที่นำข้าวตอกเนี่ยมาเรียงร้อยเป็นพวงมาลัยใหญ่ๆขนาดนี้นะครับ เพื่อแขวนเพื่อจะจัดงานแล้วก็ถวายเป็นพุทธบูชาแด่พระพุทธเจ้านั่นเองนะครับ ซึ่งเป็น ประเพณีโบราณมีมาตั้งแต่โบราณแล้วทำอะไรข้าวตอกเนี่ยใช้เวลาหลายเดือนมากนะครับ ในการที่จะสรรสร้างให้มีความสวยงามแบบนี้ ซึ่ง ทำมาลัยข้าวตอกเนี่ยก็มีหลายแบบหลายรูปแบบนะครับ ก็จะมีชื่อเรียกที่แตกต่างกันนะครับ และแต่ละอำเภอนะครับ แต่ละตำบลนะครับ แต่ละหมู่บ้านเนี่ยเขาจะทำอะไรข้าวตอกเนี่ยมาประกวดกันทุกปีนะครับ ซึ่งปี นี้นะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนี่ยจัดงานไปแล้วนะครับ เมื่อวันที่ เจ็ดถึงสิบเอ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับ อันนี้เป็นของที่ผมไปก่อนหน้านี้นะครับ ก่อนที่เขาจะมีการจัดงานกันนะครับ ก่อนปีใหม่ ก็เลยไม่มีภาพบรรยากาศมาให้ชมนะครับ เพราะว่าติดงานด้วยตอนแรกว่าจะเดินทางไปไปชมแหละ แต่ว่าติดงานก็เลยไม่ได้ไปนะครับ ก็เลยได้แค่ของปีที่แล้วมาให้ทุกคนได้ดูนะครับ ถ้าเกิดใครมีโอกาสได้ไปเที่ยวจังหวัดยโสธรแล้ว แวะมาที่บ้านฟ้าหยาดนะครับ อำเภอมหาชนะชัยนะครับ แล้วก็มาที่วัดหอกลองแห่งนี้นะครับ มาชมวิถีชีวิตวิถีชาวบ้านนะครับ มาชมอะไรเข้าต่อที่วัดหอกลองแห่งนี้ด้วยครับ วันนี้มาช่วงเย็นนะครับ โบสถ์ปิดแล้ว เดี๋ยวเราจะเข้าไปในเจดีย์สีขาวข้างหน้านี้กันครับ ไปกราบไหว้องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ และครูบาอาจารย์ต่างๆ ที่อยู่ภายในเจดีย์แห่งนี้ครับ ภายในเจดีย์แห่งนี้ก็จะมีองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าใช่ไหมครับ เป็นองค์ประธาน แล้วก็จะมีพระเกจิอาจารย์ต่างๆ ที่เป็นหุ่นขี้ผึ้งเนี่ยอยู่หลายองค์ให้เราได้กราบไหว้นะครับ ขอพรเพื่อเป็นสิริมงคลให้กับชีวิตของเรานะครับ เพื่อความรุ่งโรจน์ในเรื่องของการงานการค้านะครับ สุขภาพต่างๆ ได้มีสุขภาพที่ดีและแข็งแรงนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมคงจบไว้ที่ วัดหอกลองแห่งนี้นะครับ คลิปต่อไปจะพาไปเที่ยวที่ไหนนะครับ พาไปไหว้พระที่ไหน ไปสักการะศาลเจ้าหรือว่าไปไหว้เทพ หรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ใดเนี่ย ก็ติดตามกันได้ที่ช่องไปไหว้พระแห่งนี้ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับ สวัสดี